โอ้มึงแต่งตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
เต้น
The Flash ชัดๆเลยอะ
อ้าวทำไมไม่ปีปืนวะ
เฮ้ยเหนียวนี่
โอ้
เฮ้ยน้องงู
ทำไมปืนกูไม่มีวะไอ้เหี้ย
คลาสสิกหมอยอะ
ขอคลาสสิกหมดอ่ะ
เดี๋ยว เอ้ย
เอ้กูฟาสนะเว้ย
เอาไม่รอเลย
เย้ มัน The Flash เนี่ย
เอ้าไอ้เหี้ย
นี่สามตัวอ้าวเป็นไรตา
ตายคนเดียวเลย
เอ้ยเฮ้ยมันทำงี้ได้ด้วย
เฮ้ยกู
ไม่มันแดงเห็นกูไป
เอา เอา
เอา
เฮ้ยจะบัดจะ ไม่ ต้นตีนจริงๆ
ยังไม่ทันได้เล่นเลยมั้งเนี่ย
โอ้ย
เกม มันตั้งแต่ยุคปี1998เนี่ย เอ้ยอะไรวะอยู่ดีๆตายกูอีกแล้วอ่ะ โอ้ เฮ้ยมีเหตุด้วยเฮ้ยเหตุนี้กู ของเราไปไหนแล้วอ่ะมันนี่ก่อนดิ ของเราอย่าลู่เสาดิ
อืม
มันชนะนะ โอ้ตายแล้วเราตายกันบ่อยจริงๆ เฮ้ยรู้จักไหมอ่ะ เฮ้ยคนรู้เสาเป็นกูคนรู้เสาเป็นกูเฮ้ย อะไรวะ อ้าวทำไมกูไม่ได้เข้าอ่ะ
เดี๋ยวออกไปปรับชีวิตไม่จำกัดเดี๋ยว บาย
เฮ้ย hardcore ดิเยี่ยมัน
ไม่เอาไม่เอา
เอา hardcore กูอัด
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะผม
อ้าวทำไมกูไม่ได้เข้าอ่ะ
เดี๋ยวออกไปปรับชีวิตไม่จำกัดเดี๋ยว บาย
เฮ้ย hardcore ดิเยี่ยมัน
ไม่เอาไม่เอา
เอา hardcore กูอัดคลิปมันเนี่ย ไม่
Infinity left
มึงทำลายเกมมาริโอของกูไปซะแล้ว
ทำไมกูตายเร็วจังเลยวะ
โอ้ตอนนี้ยังตายไม่มีจำกัดอะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
อ้าว อ้าว
มาอ้าวทำไมปรับคลาสสิกไว้ใหญ่เดี๋ยวเล่นปืนใหญ่นี่อีก
อ้าว
ถ้าปรับคือไม่มีวันตาย
ไม่มีวันตายแล้วคลาสสิก
เดี๋ยว classic mode โอเคไป
Yes
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะผมปิดแป๊บนึง
เฮ้ยมีอยากได้ปืนอ่ะ
Classic mode
ไม่ต้องเลย <laughs> จะเล่นปืนหนู
โอเค
ดูที่ แม่งเล่นนะเว้ย
Infinity left let's go
เนี่ย
โห
ต่อไป
จะเดินเต้นเต้น
โคตรคิดถึงเลยแต่เห็ดของกูแย่
ดูด้วยว่าตัวไหน
เห็ดหนู
เห็ดของกูเห็ด
เฮ้ย
เห็ดหนู
ของกู
เอ้า
yes
เดินกระโดดข้ามนี้
yes โอ้กูได้เห็ดอะไรอะ นายไปก่อนทำไมอะทำไม
ปรับแต่ไม่เอาเบี้ยแล้ว
เอ้า
นายไม่เอาเหรียญหน่อยอะ
ไปแล้วไปแล้ว
คอยดูเราจะไปคิดด่านมาริโอทั้ง 15 ด่านให้ดู
ไป แข่งกัน Trail Runner Trail Runner
อ๋อเออใช่กด shift แล้ววิ่งเร็วลืมไป
เฮ้ยจะปั๊บ
ไปเดี๋ยว
มันจริงหรือเปล่าวะเอ้ยวิ่งเร็ววิ่งเร็ว
เอาแล้วเขา แล้วผม
เฮ้ยฮ่า
เอาแล้วผมถืออะไรวะเนี่ย
ไม่รู้เลยอะคุณแจเบียร์หรือเปล่า
เอาเอา
โอ้พอถ้าจะเล่นอย่างเงี้ยเอ้ยข้างบน
โอ้ย
เฮ้ยจำได้ข้างบนเป็นดาว
ต้องมีเห็ด เห็ดเห็ด yes
ของกูอะ
ไม่ได้แดกเงี้ย
ไม่
ไม
เนี่ยมองดีๆจะ
่
ดูได้ครับ
เป็นจีสติงนะเว้ยใครตาถึงอ่ะ
โอ้โอ้ยลื่น
โอ้ โหว่ามึงหลอนอะไรเห็นมอง
โอ้ยตายซะ
เฮ้ย
ดีๆเป็นจีสติง
ดาว
นายตายอีกแล้วเหรอนายเห็นเราเป็นอะไรอ่ะ
เฮ้ยธงเป็นของเรา
เอาไหมว่ามึงเห็นใจลงนี่อุตส่าห์
เอ้ย
บากบันหน่อยเดียว สกอร์19,000กันเลยทีเดียว
อยากได้ปืนอะไรอ่ะ
มึงกูไม่ตายเพราะมึงตายสองไงดู เดี๋ยวจะมานับคะแนนแข่งกันเนาะ
อ๋อเหมือนพ่อลูกเลย ดูเดินดิ
ถึงด่านท่อละเฮ้ย
ของ
เอ
นั่นของกู
กูอะ
้ยดู
ไม่
อะไรไอ้เตี้ยอะไรวะเฮ้ยเตี้ยอะไรวะ ไอ้เตี้ย
ไปเดอะแฟตไป ตรงนี้หลายเหรียญอยู่เยอะ
เกมเนี้ยมันมีวิธีอยู่เว้ย
ยังไงวะ ซ้ายขวาขึ้นลงอ่ะ
ไอ้เหี้ยไปไม่ได้
เฮ้ยเอาเฮ้ยเอาไหมเฮ้ยไม่เอาเดี๋ยวคลิปไม่หนุกเนี่ยไม่เอาเงี้ยไม่เอา
ทางนี้ เอ้า
อ๋อเหรอเราจะไม่โกงเหรอ
เออ
อ๋อทำตามคสชเฮ้ย
ไม่โกงเนี่ย เฮ้ยดาวของกู
ไอ้
โอ้อะไรวะแดกดาวอยู่คนเดียวเลย เดี๋ยวคอยดูก็ต้องได้ลูกไฟเป็นแน่เอ้ย
เออ ไอ้สูงไอ้สูง
เตี้ยเป็น
ไอ้สูง
ป่าไอ้แปลกแล้วมึงเนี่ยเฮ้ยจะปั๊บเนี่ยผิวจะปั๊บ
ไปแล้วเพื่อน เจอกัน เจอกัน
ทำงี้เลยเหรอวะ
เจอกันเพื่อน
ไอ้
เอ้า
วัดเนี่ย เพื่อนกู บินลัดมาเลย
โชว์ของกู เข้าไปชักว่าว
เพื่อนเรียกว่าเข้าไปชักว่าว
อุ้ยโผล่ขึ้นเนี่ยอุ้ยน้ำแตก
โอ้ย อีโอกูยังไม่ตายอ่ะ
โอ้ต้นไม้
กูนึกถึงไอ้เรื่องอะไรสักอย่างไงแกตัวอะไรอ่ะเฮ้ย
แกผู้ฆ่าสัตว์มะเนี่ย
อืมอืมอืม
เนี่ย ยังไม่ตายเหมือนเดิมเนี่ยคนหล่ออย่างเงี้ยเฮ้ย ของงูโอ้ยสูง
อืมไอ้เตี้ย
มึงเอาไปแล้วเนี่ย
ทำไมเดินกันเร็วจังเลยวะ
ไอ้สูง
ไอ้เตี้ย
เฮ้ยโอ้ยโอ้ยเฉียว
มึงเดินช้าเองอ่ะ
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยสูงมาแล้วไอ้เดอะแฟตมาแรงเงี้ยแป๊บๆมาถึงแล้ว
เอาด้วย
เอ้ย
แล้วไปแล้ว
อะไรวะตายอ่ะโอ้ มันไม่ใช่สิ่งที่ฉันคาด
โอ้
ไอ้พวกเตี้ยไอ้พวกเตี้ย
หวังเลย มึงสูงตายอ่ะ
ดูมันด่าดิ
เฮ้ย
ดูมันด่า เฮ้ยทงของกู
อ้าว ต่อไปถึงปราสาทแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปดูไอ้อะไรไอ้เต่ามังกรเตื้อกับเจ้าหญิงเนี่ย
เดี๋ยวกูซ้ำเว้ยเดี๋ยวมึงรออยู่ข้างนอก
เออกูคิวสองเนี่ยทุย ตรงนี้ยากเนี่ยมั่นใจได้ยากมาก
โอ้ย
อืม
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ แวบ แวบ
เฮ้ย
อะไรวะกูตายแล้วอ่ะ
อย่าตายกันเยอะดิ
ไม่ตั้งกระยิบเนี่ย
โอ้โห
เราก็ ตายอีกแล้วเนี่ย ไม่นึกเลยว่าเกมอย่างมาริโอนี่กูจะไม่ยอมผ่าน
อ้าว
โอ้โห
อืม
แวบ
ถึงแล้ว
เหรอ
แวบเนี่ยเอ้ยมึงถึงมังกรยังไงอ่ะ
เอ้า เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห
เฮ้ยมังกรเดี๋ยวกูรู้สูตรเล่นตีมังกรอยู่อ่ะ
โอ้ ยยังไม่ทำอะไรเลย
แวบ
เฮ้ยของกู
หยิบ เอ้า
เย้เอากูไม่ได้มาช่วยเจ้าหญิงไงเนี่ยกูจะมาช่วยเหตุหานี่คนเดียวเนี่ยนะกูโอ้ยอ่ะ
เย่เต้นเต้น
โอ้ดูกูตายสาม
อะไรวะ
โอ้ตาย 7 ตัวเลยวะ
เดียวเลย เดี๋ยวเราออกจากปราสาทได้แล้วเนี่ยยังไม่เจอเจ้าหญิงเลยเจอแต่เห็นว่าควย
เต้น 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 เต้นปุ๊
โอ้ของกู
เฮ้ยนะกู ไม่ อะไรวะ
ดูดิดูความสูงดิ
อืมไม่ได้กิน
เออเนี่ย
ไอ้สูงเลย
ฮ่าไอ้พวกเนี่ย
ไอ้ผีเป็ด
พ่อครับ ทำไมพ่อสูงอย่างนี้อ่ะผมจำพ่อไม่ได้นะเนี่ย
เอ้า
แต่ตอนนี้มึงเตี้ยแล้วมึงไม่ใช่พ่อกูละ
อ้าว ไอ้สูง
เฮ้ยเห็ดของกูเห็ดของกู
เฮ้ย
เฮ้ยมัน
มึงยังเป็นพ่อต่อไปอ่ะ
กลายเป็นไอ้เตี้ยอีกแล้ว
อยู่ดีๆมันลอยมาหา
เอาเหยียบเหยียบใหม่ดิเหยียบใหม่ เหยียบเหยียบ
เฮ้ย
เอ้า
โอ้ยโอ้ยแจ็คผู้ฆ่ายักษ์
เฮ้ย ต้นหัวแจ็คผู้ฆ่ายักษ์ ไป
ไปแล้ว
เว้ย
แม่งปีนพร้อมกันเนี่ย
ว้าว
ว้าว
โอ้โห
อะไรวะ
เหมือนก่อแม่งมาเลยอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว
สปีดมาอืม
เลี้ยนเอาเลี้ยนง่ว
เอาเอา
ตายแล้วเนี่ย อะไรวะ
โอ้ยนี่คืออะไรอ่ะ
สปริงไง อ๋อ
โอ้ my god
โอ้ ย
แปะ
ไหนวะกระโดดยังไงวะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เย็ดอ้าวมีคนรูดเสาไปซะละ
เต้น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  เต้นเต้น เอาไปต่อดีกว่าไอ้เหี้ยทิ้งแม่ง
กูก็ยังเป็นคนที่ตายน้อยสุดเหมือนเดิม
อะไรวะเข้าท่อไอ้เหี้ยมันเป็นช่างประปาไงวะ
เออ เฮ้ย
ตืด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 
ตรงนี้ฉันจำได้นะเพื่อนว่ามันดำน้ำเพื่อน
ตืด ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
มันเหยียบหัวพวกหานี่ยากมากเลย
เฮ้ยดูไอ้สูงเนี่ยดูไอ้สูงเนี่ย
<laughs> กูไม่เห็นเนี่ย
เออดูไอ้สูงเนี่ย
เอ้ยรอกูด้วยสูงอยู่ไหนวะ
โอ้ปลาหมึก อ้ว
ปลาหมึกมันเหยียบหัวไม่ได้ส้นตีนใช่ไหมเลย
เออตายเลยแหละจะได้ ว้าไป ว้าว้า
อ๋อ
ไอ้สูง
<laughs> เจอทั้งปลาหมึกทั้งปลาปักเป้าเนี่ย
เฮ้ยทำไมกูว่ายน้ำกลับหลังวะโคตรโหดเลย
น้ำจิ้มซีฟู้ด
โอ้ย เกือบ
เดี๋ยวไอ้สูงตอนนี้ก็เตี่ย
โอ้ยตังโอ้ย
เนี่ยดูดิยังโหดอ่ะ
อะไร โอ้ไม่ได้แดกอ่ะ
เฮ้ยอย่าตายด้วยตายกลับไปวาร์ปเกิดใหม่ด้วย
เอ้ย
โอ้ย
เราจะสู้มันยังไงเนี่ยเราจะสู้
มันบั๊กได้ไอ้เหี้ย
ท่อ ช่างบอก
ไม่ พวกนายเข้าท่อกันเดี๋ยวดูฉันสิฉันตาย
ตู้ของตู้ของตู้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยของกู
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ยกูต้องรูดโอ้กูไม่ได้รูดอีกแล้วอ่ะอะไรวะ เต้นอยู่คนเดียวไหมอ๋อเต้นบางเงี้ย
ไม่รู้เหมือนกันแม่งเอาจู่รูดเสาไม่เจ็บไงวะไอ้เหี้ย
<laughs> ขับดูเสาขับขาด
โอ้ย ได้แล้วเนี่ย
โอ้ชอ โอ้
อาโจเอ้ยปลามีปลาบินด้วยอ่ะกูไปดีกว่า
ปลาบินปลาบิน
ปลาบิน
ปลาบิน ปลาปักเป้าต้องบินได้อ่ะ
ชอ
มึงเห็นกูเป็นใครวะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ โอ้ย
thank you
มันโดนอะไรวะอ่ะ
ไอ้พวกเตี้ย
มันขโมยเห็ด
มึงอีกแล้วเหรอ
พิษนี่
เตี้ยเอ้ย
เออแม่งกินเห็ดพิษแล้วสูงขึ้นเว้ยไอ้
สักวันเดี๋ยวมึงกูจะขอให้เห็ดจุกคอตายอ่ะ
โอ้ย
ใครเคยดูเด็กโขงจะรู้เรื่องเลยอ่ะกินเห็ดพิษแม่งดันโต อ่ะเฮ้ยของกู
thank you โอ้
เต้นเต้นเต้นก่อนเลย
ลูกเสาอีกแล้วกูมาคนสุดท้ายอีกแล้วอย่ารอลุงก่อนสิ
เอาไอ้เหี้ยพึ่งมา
เอาไปจากไหนวะ
เรามาตีกับบอสอีกแล้วอ่ะ
อีกแล้วเหรอ
เออ
โอ้ย
เอา
ลืม
เหี้ย
ไม่น่าได้สาระจังเลยอ่ะเออ
เอา
เฮ้ยเห็ด
ดูนะเว้ยคน
ว้าไอ้สูง
เออ
มึงอะเสีย ไม่
ไปแล้วไปแล้ว
ไม่
ไปแล้ว
เฮลันเนอร์
ไม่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 เอ้ยยากยากอ้าว โอ้ดูเดือแฟดดิมึงไวจริงๆเนี่ย
โอ้ย
เดี๋ยวตรงนี้ฉันเคลียร์เองเนี่ย
ของกู
เออจะปั๊บปั๊บ
โอ้ย
โอ้
โอ้ยถอยหลัง
อ๋อเจ้าหญิงเว้ยเจ้าหญิง
มันเหตุใส่แพมเพิร์สชัดๆเลยไอ้เจ้าหญิงตรงไหนวะ
เนี่ย เฮ้ยเจ้าหญิงเว้ยเจ้าหญิงเห็ด เออ
เหตุหนูหนูเนี่ย
ไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ยนี่ของกูด่านนี้กูจำได้มีปืนใหญ่ไว้อากาศด้วยอ่ะ
โอ้ยโอ้ยเฉียวเฉียว
เฮ้ย <laughs>
โอ้ยอะไรวะเนี่ยตายเป็นเรื่องแรกเลย
เขา โดนคอมโบ
เออ เดี๋ยวกูไม่อยู่ข้างใต้ไอ้เหี้ยแล้วแต่บุญแต่กรรมมาเมืองอะไรอะ
เอา
แวบ เฮ้ยเห็ดเห็ด
อุ้ยอุ้ย
อุ้ย อะไรวะ
โอ้ย
3 ปีนี่มึงจะให้กูเก็บเห็ดได้สักรอบไหมเนี่ย
เกลียดด้วย
ไอ้ที่ให้แดกนี่มันไม่ได้แดกกูแน่นอน
ดิบ
โคตรสิ้นเปลืองเลย
เนี่ย
กูรู้
โอ้ย
อะไรวะ
ดับเบิลคิว
Triple kill
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วสับแรง
เอ้ย เนี่ย
ไปแล้วไปแล้ว
ของหนูของหนู ชุบ
เออของมึงกูไม่เอาเว้ย
โอ้ย สงสารแม่งไว้ไอ้คนที่เตี้ยก็เตี้ยประจำเลย
เออ ใช่ เออคนที่เตี้ยอยาก
เฮ้ย
โอ้ยเจ้า
กูแน่ๆเฮ้ยอะไรวะ โอ้ปั๊มคะแนนชัดเลยอย่างนี้
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
เฮ้ย
ไปอะไรอะไปคนสูงไป
ไปแล้วอยู่แล้ว
โอ้
เฮ้ยจะป๊บเหี้ย เฮ้ยเดี๋ยวแฟดใจเย็นนี่มึงเล่นอะไรมึงเนี่ย
โอ้ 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 เอา
มาเหยียบกระดองเต่าเล่นนี่
โอ้ยส้นตีน
Let's go let's go ไหม
เฮ้ยมี checkpoint ด้วย
โอ้เต่าอะไรโอ้นี่นินจา
Let's go
เต่านี่หว่า
let's go let's go
เออไอ้นี่มันฆ่าได้ไหมวะอยากลองฆ่าวะ
เออ โอ้โคตรโหดไหล
อุ้ยอะไรวะตามทีเดียวตายเลยอ่ะ
เอ้า
ไปหนู
ยังไม่ทันเกิดเลย
หนู โอ้
เดี๋ยวเราต้องลองไอ้นี่อ่ะสิ่งแรกที่เรียกว่า
ไปไป let's go let's go
ลูกไฟ ต้องฆ่ามันได้
โอ้ยไม่ไหวไม่ไหวไปแล้วไปแล้ว
คนนี้อะไรกระโดดสูงอย่างวะโอ้
เอ้า
อือ
เกมนี้มันเกิดมั่ว
เออมันเกิดยากกว่าเดิมอีก
เฮ้ยไอ้นี่ต้องมีเห็ดดิ เห็ดน่ะ
ไหนลอง
เอ้า
เห็ด
นี่ลองเฮีย คิวอะ
ไอ้เหี้ยสูง
เอาไปเยี่ย
มึงเอาเห็ดกูไปทำไม
ไอ้พวกเตี้ยเอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
เอาเป็นคิว
โอ้อะไรวะ
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยทงของกู
เฮ้ย
พวกเตี้ย
หามึงไม่แสบบ้างเรื่องไงอ่ะมึงให้กูรู้กันบ้างดิ
เราไม่แคร์เว้ย ไปเราไปเรื่อย
เอ้าทำไมไม่มีน้ำแตกวะ
มันมืดเนี่ย
ๆใครไม่รู้ตายมากสุด 24
โอ้มาแบบมืดอีกแล้ว โอ้
โอ้จะ
โอ้ยเกือบ
เนี่ย
โอ้ย
สเต็ปมาริโออาเชื่อ เก็บสกอร์รวดเนี่ย
ตื้อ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 ตื้
เอ้ย
โอ
อตื้อ
ใจเย็นใจเย็น
ตื้อ
้ย
ทำไมพวกมึงทิ้งกูอย่างเงี้ยเฮ้ยเห็ด
โอ้
ยูโน่ มึงทิ้งกูแล้วกูได้เห็ด
กับดักมันนะเฮีย
ไอ้
เล่นเหี้ยอะไรวะ
กว่าจะสูง
อุ้ยดาว
เฮ้ยกูไม่โซแล้วกูไปดีกว่า
โอ้ยแข่งกันแล้ว โอ้โห
เฮ้ยมันได้อะไรอ่ะ
ดาวแมลง
โอ้ไปเลยจอร์จนายนำเราได้เรา ดูแม่งวิ่งผ่า
โอ้ย
ส่งของกู
มึงไม่แสบหำจริงๆใช่ไหมเนี่ยมึงให้กูรู้บ้างนี่ โอ้อะไรวะ
ไม่เอาควยเดี๋ยวควยเล็กเดี๋ยวรู้แล้วควยไหม
เฮ้ยผมรูดมั่งดิ
ขนยิ่งเยอะอยู่
โอ้ฉันมันใหญ่อยู่แล้วนายพูดอะไรอ่ะ
โอ้ยนี่มันติดเลทเกิน ติดเลทเกิน
ไปแล้วเหรอ
ทั้งตินเลททั้งอับปีอะไรอ่ะ
เฮ้ย
โอ้ยลื่นอุ้ยเกือบ
เฮ้ยฟ้าโอ้ช่วยอ่ะ
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ย
เฮ้ยอย่านะแม่อย่าแม้แต่จะคิดนะแม่
โหรอดรอด
เอา
เอ้า
เออระหว่างที่พวกมึงเฮฮากันเนี่ยกูมานั่งเก็บเห็ดตรงเนี้ย
งงเลย
โอ้ชอบ
ปล่อยให้เขาตัวสูงไปเอ้ยโอ้ย
อุ้ยชิบหายโอ้ยเต่า
ในใจกูอยากจะบอกว่ามาเก็บเห็ดกับลุงสีลุงออกจะ happy
เอา
แต่แด่ไม่ได้แดกไอ้เหี้ยหรอก
เฮ้ย
โอ้ย
อะไรวะ ตาทีเดียวหมดเลย
จะมาตามมาทำไมล่ะโอ้ถ้าเกิดกูเข้าน้ำนี่มันจะเข้าห้องเดียว
ไปดีกว่างี้
โอ้ย save ตรงนี้โอ้ยไม่เป็นไร
กูเนี่ย
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเอ้
เฮ้ย
เฮ้ย
ย
เฮ้ยตอนกูเล่นมาริโอตลาดเบียแม่งไม่มี
ว้า ว้า
save เบียคิดดูเลย
ว้า
โอ้
อ้าว หลุดเสา
The Flash แม่งไม่แสบหำจริงๆด้วย
ไปแล้ว
The Flash หำใหญ่
เอาทำไมเสียงนั่นเนาะ
ตอนนี้ถึงบอสแล้วอ่ะและถึงเวลาที่กูจะจบ
โอ้
โอ้มาแล้วเหรอ
คลิปเมื่อ
let's go
ตีบอสเสร็จเนี่ย
let's go
มึงรีบไปกันจังเลยมึงรอกูบ้างเนี่ย
หนูเอือ
เนี่ยพิ้วอ้าว
let's go
เอือเอือเอา
โอ้ The Flash มึงอะไรวะ
อีกแล้ว
โอ้ ไอ้สูง
ไอ้เตี้ย
โอ้โอ้
สมมึง
เอา
กูคือ The มาริ
โอ้
เอือโอ้ย
โอกูเก่งที่สุดในสามโลกกูวิ่งไปคนเดียวได้กูรอดอยู่แล้ว
อย่าตายอย่าตายเอ้า
Double kill
Triple kill
มี Mountain Dew ป่ะวะ
มีอ่ะ
บุ๊บ
เฮ้ย
โอ้โอ้เอือ
อะไรวะ
โอ้
double kill อีกแล้ว ไม่เบื่อ บ้างหรือ
Triple kill แล้วเนี่ย
คิว
ไงเนี่ย เกมนี้มันจะส้นตีนไปไหน
เต้นก่อนเต้นเต้นเต้น เรามาเต้นกัน
เอ้า
ใช่ เต้นเนี่ย ทำไมมึงเต้นอยู่กับที่วะ
ไว้อะไรซีโร่ครับเต้นเต้นเต้นไว้อะไรซีโร่
จะป๊บ
เออล็อกเต้นอย่างนั้นแหละเราเกิด
ไว้อะไร
The Flash เนี่ย
เออ
เอา
เห็นใจลุงบ้างสิลุงออกจะ
ไปแล้ว let's go
อุตส่าห์รับอีก
happy
here we go
เฮ้ยอย่าเพิ่งไปดิเราก่อน
ไอ้สูง
โอ้
อ้าวมึงเอากูมาตกลาวาเฉยเลย
โอ้โห เฮ้ยปุ๊บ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 
ปัญญาอ่อน
อุ้ย
โอ้โอ้โอ้
เฮ้ย เอามันไปแล้วอ่ะ
โอ้ยลื่นลื่นลื่น
มึงดู step คน
เฮ้ยปุ๊บปุ๊บ
โอ้ยลื่นลื่น
ได้บ้าง นี่แน่
ปุ๊บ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 
อยู่นิ่งๆก่อน
อย่า
รอกูเกิด
เอาเต้นรอเต้นรอ
รีบ
ก่อน
ว้า
อ๋อมึงเกิดกูเกิดแล้วกูตาย
มาแล้ว สวัสดีเอ้า
อะไรมึงวะ
เอ้า
นี่ถึงข้าวพระเอกอะไรอ่ะ
โอ้ย
ไอ้
โอ้ย
ลื่นลื่นโอ้ย
กูขอตาที่กูหล่อมั่ง
เอ้า
เอาเดินมุนวอล์กมาเลยยี่ เป็นไงล่ะ
มันที่มาอะไรอ่ะ
เออเดินมันล้วงมา
อีกด่านหนึ่งเนี่ย
ตายอะไรกันเนี่ย
อีกกี่รูนะ 10หรือ5
เอาสัก 15ด่านเนี่ยนานนานไปเอา7ด่านพอ เฮ้ยเห็ดกู
เฮ้ยไอ้สูง
โอ้ยสูง
เออพวกตีนะเอ้ยโอ้ย
เฮ้ยมันปล่อยเหี้ยอะไรลงมาวะ
ใจเย็น ไป
อ๋อด่านนี้ต้องรันบอยรันเนี่ย
ไปแล้ว let's go ลัน
รันกูก็รัน
ตื่นตื่นตื่น
ตรงนี้น่าจะมีเห็ด
ตามอ่ะ
ตื่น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 
สินะ
เฮ้ยมีปล่อยแม่งเนี่ยตัวเอ้ย
อ้าว
โอ้ บิด โอ้
ล็อกกูเกิดก่อน เต้นเต้นเต้น
แหม่เกมแม่งก็
โอ้ย
เต้นเต้นเต้น
เฮ้ยเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยเห็ดกูเห็ดกูเห็ดกูเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ้า
อะไรวะ
เฮ้ยเอ้า
มันยากจริงๆเกมนี้
ยังไม่ทันเกิดเลย
มันดูมันขวางทาง
ตื่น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 
เหยียบหัวมัน
ไว้อะ
ตื่น
เลยเหยียบหัวมัน
ตื่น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 
รูดเดือสันรูดเสาอีกแล้วเนี่ย
เอาเหรียญมาเลย สอยเหรียญนั่นสอยเหรียญนั่น
ไม่มีน้ำแตกด้วย
แย่มีธงด้วย
อ้าววิ่งเข้าท่อเดิมเนี่ยครับฉากเก่าชัด
โอ้ย หมวกใครแม่งบังหน้ากูวะกูไม่หล่อเลย
ๆอ้าวลงท่ออีกแล้ว
ตื่นตื่นตื่นโอ้
เฮ้ย
เอา
ลืม
เดินอะไรวะเนี่ย
มาเร็ว
เดินอะไรกันเนี่ย
ตื่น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 
เออไอ้ฟุก
เฮ้ย
ตื่นตื่น โอ้หลุมเดียวกันเลย
ตายอะไรกันวะเนี่ยโอ้เฮ้ย
ตื่นตื่นตื่นหยุดเลยอ๋อหลบได้
ว้า โอ้ยไอ้นี่เลือกอยู่คนเดียวเฮ้ยเดี๋ยวตรงนี้มีกล่องกูจำได้
ตื่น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 โอ้
มีเห็ดกูสูงอยู่คนเดียวอีกแล้วอ่ะ
อุ้ย อะไรวะ
เอ้าเห็ด
ไม่โอ้โอ้
เต้นรอเต้นรอ
มึงไม่เก็บเหี้ยอะไรกันเลยอะดูกูเก็บ
เฮ้ยตรงนี้ได้จะเข้าได้เข้าไม่ได้
โอ้ โอ้
ด่านนี้มันมี
อุ้ยเกือบ
โอ้
ไอ้นี่อยู่ไม่ใช่เหรอถั่วงอกเนี่ย
เอ้า
ใครเล่นเต่ามา
เอ้า
เอ้ยมึงไม่ได้สู้กูหรอกเหี้ย
อย่าเพิ่งโดดอย่าเพิ่งโดดรอเต้นก่อนนี่ฮะ
เฮ้ย
โอ้ตาย 43 ล็อกสกอร์เท่ากันแล้วเนี่ย
กูไปไม่พร้อมเพื่อนเลยอ่ะ
เป็นตรงนี้ตรงนี้โอเค
เฮ้อ
เนี่ย
โอ้โอ้โอ้
ไม่มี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 
ไอ้นู้นรีบจังเลยเว้ย
ฟิง ฮึบฮึบฮึบว่ะ
เอ้ยเอ้ยจะแบบ
โอ้เดี๋ยวจะยินดีสิโลก
มึงทำงี้อีกแล้วอ่ะ
ทุกปัญหามีทางแก้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปด้วยไปด้วย ไปด้วย
โกงเกมชิบหายเลยอ่ะ โอ้ย
โอ้แล้วตรงนี้ขึ้นเยอะโอ้
ไปเถอะ
อ้าว
ไปแล้วเอาไป เฮ้ยทางนี้มีหลุมเว้ย เฮ้ยทางนี้มีหลุมเว้ย
มันโกงซะแค่ไหนมันก็รู้ทางเราเนี่ย
อุ้ยไปด่าน5เลยอุ้ยเข้าหลุมนี้
มันลั่นแหละ
โหสุดยอด
เมื่อ
มี
ไอ้สูงแม่
Easter egg เว้ย
กี่ด่านนะทั้งหมด
งรอดอยู่คนเดียวเนี่ย
มีกี่ด่านนะ
มันเป็นหลุม Easter egg เว้ย
ใช่ใช่
ย่า
เราไม่ต้องตีกับบอสเนี่ยแม่งไปด่านหน้าละ
โอ้โห หัว หัวจ้าจ้า
เดี๋ยว
จ้าจ้า
เฮ้ยเฮ้ยดาวดาวดาวของกู
โอ้โอ้โอ้
ไม่ ไม่
โอ้ยดาวดิ
ดาวกู
ดาวดิดาวดาวของหนู
ดาว
ไปแล้ว
ไปแล้วตื้อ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 
ไปแล้ว
โอ้ดาวดูดาวมันไถ
ตื้อ
โอ้โห
ดิอ่ะ เฮ้ยเชี่ยเฮ้ยเชี่ย
อื้อ
ไม่มันได้รูดเสา
แบะ
อุ้ย
ทำไมกูไม่ได้บ้างวะ
ตานี้แม่งได้รูดเสาอ่ะ มึงรูดเสาอย่างเงี้ยมานอนบ้านกูดีกว่าอ่ะ เดินเดินเดินเต้นเต้น
ตื้อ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 โอ้
เอ้า double kill
Yes
โอ้
เฮ้ย
อีกแล้วเหรอ
หนึ่ง
เอ้าโอ้
โอ
ว้า
ย้
The Flash สุด
โอ้ได้อยู่โอ้
ว้า
ยอดความฉลาด
ว้า
ว้า The Flash เทพโอ้ยหากาก
ไปแล้วเพื่อน
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเออ
เราต้องการหลบมอนได้ ดีที่สุดเนี่ย
double kill อ่ะเต้นรอเต้นรอ อุ้ยเอ็ดดี้อีกแล้วโคตรเบื่อเลย
เฮ้ยฆ่ามันได้ว่ะ
ต้องเหยียบต้องเหยียบ
ฆ่าเราได้อะไรวะ
โอ้ ฆ่าได้ก็ได้เต่านินจา
เต่านินจา
ใครนินทา
ชิบปะเนี่ยเต่านินจาใครนินทาอ่ะมึง
คาบุโตะคาบุโตะ เฮ้ยอ่ะ
อ้าว
เอา
เอ้า
สไลด์ตกเกลียว
ล็อกมันจะผูกเชือกตามกูทำไมเนี่ย
โอ้
โอ้
มันเป็นเกมแนวลงดันไงอ่ะ
เอา
อะไรของเนี่ย อีกแล้วเหรอกูอยากจะเปิดอะไรเศร้าๆเลยอ่ะ
ไอ้นี่ก็อยากจะได้เห็นอย่างเดียวเลย
เรา
เฮ้ยเดี๋ยวเดอะแฟลชช่วยกูก่อนนี่กูเป็นแบทแมนเดี๋ยวนะเว้ย
แต่อาจ เออ
อู้
โอ้ยพอแล้ว
เต่ามันใส่หมวกกันน็อกอยู่น่ะ ไปเหยียบหัวมันได้ไง
เออเหี้ยต่อมันใส่หมวกกันน็อกเลยอ่ะ
เห็นไหมเกมนี้ก็สอนด้วย
เรา ก็ต้องนิ่งแบบนี้โอ้รับ
ต้องใส่หมวกกันน็อก อ้าว
ใช่ต้องใส่หมวกกันน็อกเลย
เฮ้ยตรงนั้นมีเห็ด
เฮ้ยเฮ้ย
ตรงนั้นมีเห็ด
ตรงนั้นมีเห็บ อย่าไปเอามันมีเห็บ
ไม่สนโอ้
กูบอกว่ามันมีเห็บ
ตรงนั้นมีเห็ด เห็ดหมา
เห็บไม้ไป
เอา
เอาเข้าไอ้สู้เขาเดอะแฟตฉันรู้ว่านาย ทำได้
thank you เอา
ตายกันหมดเลยอ่ะ โอ้ย
ไปเริ่มใหม่
แค่5 ด่านเนี่ย 59 เนี่ยไม่ตายแล้ว59
เหลือ checkpoint เหลือ checkpoint ตรงนี้
ไปดิไปเลย
เออไปเลยมึงอะ
นั่นแหละ
โอ้
นั่นแหละ นั่นแหละ
หยิบไม่ได้
นั่นแหละ
โอ้
อ่ะทำไมมึงโง่จัง
มาจากไหนว่าเต่าอ่ะด่านนี้มันยากจริงเหรอ
เล่นยาก เฮ้ยเดี๋ยวนะหยิบกระดองเต่าได้ป่าวะ
ไม่ได้มันไม่เหมือนในเพไม่ใช่เพพิตา
โอ้ชอ โอ้
เอาเลยฉันรอนายตรงนี้ฉันเป็นกำลังใจนาย
ไปแล้วทำไมด่านนี้มันยากเลยวะโอ้โห movement
ใช่ เอ้ยเต่าบินเต่า
โอ้เข้าไปแล้วเข้าไปแล้วเออเป็นไง
ล็อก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 จูบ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 
เอียอัปปีเกียเฮ้ย เดี๋ยวน้ำแตกอ่ะ
เดิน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 
อ้าวมันกลับมาด่านเดิมอ่ะนะ
ต้นไม้อีกแล้ววะ
ไม่ใช่ด่านเดิมแล้วอ่ะ
แม่นึกถึงวัยเด็กเลยต้นไม้อ่ะ
อ้าวต้นไม้เป็นไรวะ
เอ้ยมีต้นไม้เก็บกล้วยอ่ะ
โอ้โอ้
ชอบดูการกล้วยอ่ะ การกล้วยกันเหรอ เอ้ยกล่องนี้น่าแปลก
เคารพธงชาติ
ของกูสูง
เดี๋ยวดิ
เฮ้ยสุดกูก็สูงไง
เอ้า
ไม่มีใครรอดเลยเหรอวะ เนี่ยยังผิวอยู่ดู
โอ้โอ้
ไม่มึงจะตกกามกูทำเหี้ยอะไรเนี่ย โอ้ กูว่าคลิปนี้นานนานนานพอที่เราจะหยุดแล้ว เราต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ